สวัสดีค่ะน้องส้มเสริมสวยนะคะ วิธีผสมนะคะ พันธะเชื่อมแกนนะคะของออเรนนะคะ นี่นะคะ ผสมนะคะน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าน้ำธรรมดานะคะ100 ml นะคะ100 ml ค่ะ นี่นะคะ น้ำเปล่าๆนะคะ น้ำประปาอะไรก็ได้นะคะ100 ml นะคะ นะคะ100 ml นะคะ เสร็จนะคะ นี่นะคะ เชื่อมแกนนะคะ พันธะแกนผมนะคะ นี่นะคะ ของออเรนนะคะ นี่นะคะ เบอร์1นะคะ ตัวนี้นะคะ เบอร์1นะคะ10 ml นะคะ นะคะ ใส่ไปเลยนะคะ10 ml นะคะ น้ำเปล่า100 ml นะคะ เชื่อมแกนนะคะ10 ml ค่ะ นี่นะคะ แค่นี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เอาไปใส่ผมได้เลยนะคะ นี่นะคะ คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากัน แล้วก็เอาไปใส่ผมให้ลูกค้าได้เลยนะคะ เอาหวีนะคะ คนให้เข้ากันแบบนี้นะคะ ก็ใส่ผมลูกค้าได้เลยนะคะผมลูกค้านะคะ เมื่อกี้ทำสีนะคะทำสีของเลกทูล่านะคะ เบอร์ 0.00 นะคะ ใช้ไฮโดรเจนนะคะ 6% นะคะ เสร็จนะคะ ล้างให้สะอาดด้วยน้ำธรรมดานะคะ แล้วก็สระหนึ่งรอบนะคะ สระหนึ่งรอบแล้วตอนนี้นะคะ มาหมักนะคะ เชื่อมแกนนะคะ เชื่อมแกนของออเรนนะคะ เชื่อมแกนพันธะแกนผมนะคะ ให้แกนผมชั้นในแข็งแรงนะคะ ใส่ให้ทั่วแบบนี้เลยนะคะ เอากระมังรองไว้นะคะ ชั้นล่างก็เอากระมังแบบนี้นะคะ รองไว้นะคะ ถ้าไม่รองนะคะ เดี๋ยวเชื่อมแกนนะคะ จะหลุดในรูท่อหมดนะคะ ใส่ให้ทั่วเลยนะคะ ใส่ให้ทั่วแบบนี้เลยนะคะ ใส่ให้ทั่วเลยค่ะ แล้วก็ใช้หวีนะคะ หวีซี่แบบนี้นะคะ ซี่ถี่ๆนะคะ หวีเลย หวีทั้งหัวเลยนะคะ หวีแบบนี้นะคะ หวีทั้งหัวเลยนะคะ หวี10 นาทีนะคะ หวีทั้งหมด10 นาที หวีให้ครบนะคะ10 นาทีนะคะ ต้องหาอะไรมารองไว้นะคะให้สูงๆนะคะ ให้กระมังสูงๆนะคะ นี่นะคะ หวีนะคะหวีให้ทั่วเลยนะคะ10 นาทีนะคะ เดี๋ยวนะคะหาผ้ามารองนะคะ ผ้ามารองให้สูง หาผ้านะคะมารองกระมังนะคะ รองให้ขึ้นสูงๆแบบนี้นะคะ ให้กระมังสูงๆนะคะผมนะคะ จะได้อยู่ในเชื่อมแกนนะคะ หวีแบบนี้เลยนะคะ หวีให้สุดปลายผมเลยนะคะหวีทั้งหมด10 นาที หวีให้แกนผมชั้นในแข็งแรงนะคะ พร้อมที่จะเอาไปยืดนะคะยืดโคนดัดปลายนะคะ ทำสวยให้ลูกนะคะ โอบผมสีดำมาด้วยค่ะ ใช้หวีที่ถี่ๆนะคะหวีเลยค่ะ หวีให้ครบ10 นาทีนะคะ หวีให้สุดปลายทุกเส้นเลยนะคะ หวีแบบนี้นะคะ หวีให้สุดปลายผมนะคะ หวีตั้งแต่โคนจรดปลายเลยนะคะ ให้แกนผมชั้นในแข็งแรงนะคะ หวีให้ครบ10 นาทีนะคะ หวีให้ครบ10 นาทีนะคะ มาต่อกันนะคะ เมื่อกี้โทรศัพท์เข้านะคะ นี่นะคะเชือกเกณฑ์นะคะ เบอร์2ตัวนี้นะคะ พอใส่เบอร์1นะเข้าหวีนะคะ ครบ10 นาทีนะคะ เอาเบอร์2นะคะ ใส่มือนะคะ ขยี้ขยี้นะคะ ขยี้แบบนี้นะคะ สางให้ทั่วเลยนะคะ ข้างบนนะคะ ใส่พอประมาณนะคะ ตรงที่ผมไม่แห้งไม่เสียนะคะ ไม่ต้องชั่งนะคะ เบอร์2นะคะ เอาใส่มือแล้วก็ขยี้ขยี้สางผมลูกค้าได้เลยนะคะ ตรงไหนผมเสียเยอะก็ใส่เยอะนะคะ ขยี้ขยี้ให้ทั่วแบบนี้นะคะ เอาใส่มือแล้วขยี้ขยี้ให้ทั่วแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไปสางผม ตรงไหนผมแห้งๆเสียๆนะคะ เชื่อมแกนออเรนนะคะ เชื่อมแกนพันธะนะคะ พันธะเชื่อมแกนผมให้แข็งแรง ใครนะคะจะยืดนะคะจะยืดจะดัด ยืดโคนดัดปลายนะคะหรือว่าจะยืดตรงนะคะถ้าผมแห้งเสียนะคะ ต้องมีเชื่อมแกนของออเรนนะคะ จะทำให้ผมไม่เสียค่ะ ใส่ไปได้เลยนะคะขยี้ขยี้ ใส่ให้ชุ่มเลยนะคะ เบอร์1นะคะมีให้1ขวดนะคะเบอร์2นะคะมีให้2ขวด ใส่ไปเลยเลยนะคะผมเยอะก็ใส่เยอะนะคะ ผมน้อยก็ใส่น้อยนะคะ ตรงไหนแห้งเสียนะคะเน้นตรงนั้นนะคะ ใส่แบบนี้นะคะ ใส่ให้ทั่วแบบนี้นะคะ นี่ทำเบอร์1แล้วนะคะเมื่อกี้นะคะ ใส่เชื่อมแกนเบอร์1เรียบร้อยนะคะ พอดีโทรศัพท์เข้านะคะตัดไปก่อนนะคะ ตรงไหนผมแห้งเสียนะคะเน้นเยอะๆนะคะเน้นให้ทั่วแบบนี้นะคะ ใส่ให้ชุ่มแบบนี้เลยนะคะ เบอร์1ไม่ล้างนะคะใส่เบอร์2ไปเลยนะคะ ใส่ให้ชุ่มแบบนี้นะคะแล้วก็หมักไว้เฉยๆนะคะเบอร์2นะคะไม่ต้องหวีค่ะ ขยี้ขยี้นะคะแล้วก็สางที่ผม แบบนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะสางให้ทั่วนะคะตรงไหนผมเสียๆนะคะเน้นนะคะ เบอร์1ไม่ต้องล้างนะคะใส่เบอร์2ได้เลยนะคะ ก็ใส่ถ้วยใส่ถ้วยอย่างนี้นะคะ ให้ผมอยู่ในถ้วยแบบนี้นะคะ ให้โดนน้ำยานะคะให้โดนเชื่อมแกนให้เยอะที่สุดนะคะ นี่ก็หาอะไรมารองนะคะ นี่นะคะให้ผมอยู่ลักษณะแบบนี้นะคะ แช่ไว้เฉยๆนะคะ10 นาที เดี๋ยวพอครบ10 นาทีนะคะไม่ล้างนะคะ ไม่ล้างเชื่อมแกนเบอร์1ไม่ล้างเชื่อมแกนเบอร์2นะคะแล้วก็กดสปาร้อนใส่อีก 3-4 ปั๊มนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปยืดโคนดัดปลายนะคะ หัวนี้นะคะเดี๋ยวจะทำแบบม้วนออกนะคะ บ๊ายบาย